เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มันมีคนหนึ่งที่เป็นเซียนของขอนแก่นคนที่เป็นไกด์ในวันนี้ อร่อยมากอ่ะอืม อืมทุกคนรู้ไหมว่าเรากินติดกันมาสามวันแล้วนะคะทุกคนนี่มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ช่องจี้จ้าค่ะแล้วเราเปิดรายการบนรถอีกแล้วทุกคนคือตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพค่ะเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เราอ่ะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในพื้นที่เท่าไหร่ แต่เราก็อยากไปเที่ยวอยากไปหากิจกรรมทำในขอนแก่นไงเพราะฉะนั้นมันมีคนหนึ่งที่เป็นเซียนของขอนแก่นรู้ทุกซอกทุกซอยเข้าซอยนี้เขาบอกเลยว่าไปทางไหนเลี้ยวทางนี้เขารู้เลยว่าบ้านใครเขารู้ทุกอนูของขอนแก่นเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้พวกเรา ส่งกล้องต่อให้คนที่เป็นไกด์ในวันนี้
เอาไปเลย
พี่โก้
สวัสดีครับ ไม่ใช่
สวัสดีครับ
วันนี้คุณจะเป็นไกด์พาพวกเราไปเที่ยวกัน
ใช่
เริ่มต้นจากที่แรกคือ
ตรงนี้ค่ะถึงแล้วค่ะ
ป่ากล้วย
ปากกล้วยตรงนี้เลย
แล้วแต่คุณเลยอ่ะแล้วแต่แล้วแต่เจ้าบ้านเลยค่ะผมเชื่อว่าเจ้าบ้านมีที่เด็ดๆแอบซ่อนไว้ไม่ให้เรารู้อย่างเมื่อกี้นะเราไปมาแล้วที่กะเพราอีเจที่เด็ดแต่ด้วยความที่ร้านนั้นออกคลิปแทบทุกคลิปของเราในขอนแก่นก็เลยไม่ถ่าย <laughs> แล้ววันนี้น้องเฟิร์นพาไปที่ไหนคะที่แรก
ร้านขนมฮะ
ลินปังเนี่ยเหรอ
ปั้นแป้งครับร้านซ้ายมือฮะ
ไอ้คุณคุณอ่านป้ายดิ
E U N
คุณอ่านดีๆมันเป็นตัว อาร์ ไอ เอ็น นะ เอ้ามันอ่านได้ไหมล่ะลินปังนะ
ได้ฮะได้ จะพาทุกคนมากินของอร่อยเห็นพี่ทับทิมชอบ
อืม เบสยังไม่มีใบไม้ข้างหูเลย
อุ้ยนี่ดอกร่วงค่ะหรือว่า
สีอะไรอ่ะ
คุณมันมีมดไหม
มันเหี่ยว
มามามา
มารีเบส
จะพาทุกคนมากินของอร่อย
อุ้ย คาเฟ่แรกนะคะ
ของหวาน
สรุปเป็นปั้นแป้งนะทุกคน
ใช่แล้วผมจะบอกว่าคาเฟ่ที่ขอนแก่นเยอะมาก
เขาเป็นสายขนมหวานไงพี่เฟิร์น
ผมก็สายเดียวกันอยู่ด้วยกันได้
ร้านนี้มาเช้าก็คือหมดนะคะ
น่ากินมากมากทุกคนดูมาก อืม คุณพี่
อุ้ยบ้านอยู่บัว
ทำดีมากค่ะ
คือร้านในตำนานคุณ
ชนิดเค้กที่ไม่เคยเห็นเลยอะ
ร้านในตำนานเหรอคะ
ใช่
มันอยากเอาเข้าปากแล้วอะ
เอาตอน ใช่
ผมเอาอันนี้หนึ่ง มีอันเดียวหนึ่งเดียวเอาเคฟเค้กอันหนึ่งจ้ะ
มานอฟฟี่เหลือไหมคะ
บานอฟฟี่ลงลงช้านิดนึงค่ะกล้วยยังไม่มา
อ๋อ
หมดไปแล้วรอบนึงกำลังทำเพิ่มแต่กล้วยยังไม่มา
อ๋อ ภานุอยากกินชัวร์ภานุชอบมากบานอฟฟี่
อุ้ยเขารู้ใจจังนะ
รู้
เออเรารับพี่ชายผิด
พี่ชายเหรอพี่ชายชอบอันนี้
ไม่ใช่ จริงเหรอ
มันก็จริงแต่ว่าอยากอันนี้ว่าจริง
เป็นไงล่ะ
อยากอยากกินอันนี้มากเลยเซน่า
เห็นไหมล่ะเชดด้าเหรอ
เออ
เจบินีเชสด้าโลหนึ่งค่ะทำไมทำเค้กสวยจังเลยคะ
ผมไม่เคยเห็น
สวยเหมือนหนูอะค่ะพี่
สวยเหมือนกันอันนี้ดอกไม้หน้าร้าน
หน้าหน้าร้านหยิบมา
ร่วงค่ะหรือว่า
คุณมันมีมดไหม
มันเหี่ยว
มามามา งั้นพี่ไม่เหี่ยวไหมคะ
ความอยู่กับพื้นค่ะจบมาใส่
ชอบอยู่กับพื้นหนูก็ตกมาแล้วมันก็สวยนะพออยู่กับหนูอะ
แล้วมีอันไหนแบบว่าแบบแนะนำแบบ
บลูเบอร์รี่ค่ะเพิ่งลงนะ
ได้ค่ะจัดมาเลยค่ะว้ายชนค่ะ
จัดไปแววแววแวว
<laughs> Chocoholic คือเป็นแบบว่า
ผู้ใหญ่อะ เป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เป็นกานาช
อะไรน่ากินก็สั่งไปก่อนนี่ค่ะ
เอามาอย่างละสิบค่ะพี่ น่ากินเกิน
<laughs> Chocoholic หนึ่งค่ะ
ได้
บานอฟฟี่รออย่างมีความหวังนะคะเผื่อทันอุ้ยน้ำลายหกน่าเกลียดมากเลย ไม่ถ่ายสวยดีนะพี่ว่าอันเนี้ยมุมโอเคใช่ต้อง
องศาดี
ถ่ายแป๊บหนึ่งนะ
ต้องใช่ได้ต้องถ่ายไว้เยอะๆมันจะได้แบบเอาไปลงอินทรง insert ตัดต่อจะได้ไม่มีปัญหา
คืออยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะ
เออ
คืออยู่ตรงหน้าใช่มันสวย
น่ากินดี ใช่เพราะยิ่งเห็นใกล้ๆมันยิ่งแบบว่าดูแบบอุ้ยผลไม้มันแบบว่าอู้ฟูออกมาเลย
คือ มันชัด รายละเอียด เขาทำดีเขาทำดี
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จเสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้ว
พี่คะขออีกชุดหนึ่ง
<laughs> เอากับเขาด้วยเหรอ <laughs> เอากับเขาด้วยเหรอ
โอเค
มาแล้วทุกคนเราจะได้มาหม่ำกันแล้วค่ะนบปบหม่ำๆกันมาเค้กน่ากินมากคือจะบอกว่าอันนี้ทุกคนดูดิความบลูเบอร์รี่ที่มันฟูขึ้นมาแบบ
บูเบอร์
ใช่
บลูเบอร์รี่
ตะโก้เป็นทางมาให้เลยวันนี้
อันนี้อุ้ยนั่นก็เป็นตากล้องใช่วันนี้นะก็เป็นตากล้องนะคะเพราะว่าตากล้องจะอดกิน <laughs> นี่ผมเริ่มก่อนเลยทุกคนและนี่คืออาเลงคูซิงครับนี่
โอ้โห เอาเอา นะคะ
บือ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 
คือ คือตากล้องไหลสั่นแล้วอะ
เอ้ยในจังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น
คุณทำอะไรลงไปครับ
ไหนมาขอลองชิมหน่อยนะทุกคน เอ้ยมันนุ่มมากมันแบบปาดรวดเดียวอะถึงถึงข้างล่างอะชั้นสวยงาม อืม
รสชาติเป็นเอาใหม่เอาใหม่
อร่อยมากอะ
อร่อยจริง
อืม
อร่อยสุดๆหอมมากเลยเนาะเบสเนาะ
อืมใช่ใช่มันน่ากินมากเลยอะ
ใช่ จั๊วเลยจั๊วเลยจั๊วเลยทุกคนจั๊ว
เออคนเดียวเลยดิ คนเดียวเลยดิ
<laughs> ผมก็ไม่ได้ห้ามใครจั๊ว
จ้ะขออนุญาตนะคะ
เริ่มเลย
อุ้ย
นะ
เป็นไงเป็นไง
มันจุย
ปั๊ม
มันนุ่มมันแบบ
จุยแบบ จุยฮะ
บึมบัม วาย
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ด้วย
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
เพื่อนจ้ะ
ชีสเค้กมันนุ่มดึงไว้มากเลยเฟิร์น
หวานอยู่หอม
อืม อร่อยมากบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอร่อยมากเอ้าทำไมเก่งไม่มีช้อนนะ
จริงน่าจะไม่ใช่ทาง
งั้นเก่งมาถ่ายมา
มา ถูกถูกเก่งมาก
เพราะว่าผมจะกินฮะ
ใช่ไหมบอกแล้วบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแบบ เฮ้ยแต่อันนี้ผมสงสัยมากคุณ Japanese cheddar ใช่
อุ้ย
อันนี้ใหม่จริงอันนี้แบบว่าไม่เคยแบบว่าอยู่ในสารระบบเท่าไหร่
ไม่เคยเห็น
เว้ย มา อืม อืมมันชีสมันเนียนมันนัวมันแบบอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
หากินได้ยาก
มันคือแบบชีสแบบนัวๆแบบ ละมุนละมุนแบบ
เออมันละมุน
นุ่มๆอร่อยมากเลยอ่ะแล้วยิ่งแบบชีสข้างบนอ่ะกินด้วยกันไอ้น้องฝอยๆอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
เขาบอกมันคือชีส
ครีมฟูมากอ่ะ
ไม่มีคน
<laughs> อร่อยจริงอันเนี้ย
นัวมาก
ทุกครั้งที่ผมมาขอนแก่นแล้วผมถามเฟิร์นว่าแบบผมอยากกินเค้กอร่อยร้านไหนดีเฟิร์นจะบอกว่าปั้นแป้งปั้นแป้งตลอด บานอฟฟี่มาแล้ว เฮ้ยเอาสองกล่อง บานอฟฟี่ลงปุ๊บหมดปั๊บเป็นแบบนี้นี่เองสินะคือเขารอนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขาคนเดียวหนึ่งกล่องอ่ะเขาจะมาละลานกล่องเรา เราต้องให้เขาคนเดียวหนึ่งกล่อง <laughs> คุณกินดูก่อนมันนุ่มมากเลยมันเบามากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อืมถูกครีมหอมมากอ่ะในระหว่างนี้นะคะขโมยกิน อืมหมดอะเข้าใจเข้าใจความหมายทำไมถึงหมดมีหอมแบบกาแฟอ่อนๆด้วยอะทุกคน
อืมแปลว่าพี่บามชอบจริงเนอะ
เออเขาอะ เพราะตอนแรกเราจะเอาแค่หนึ่ง
แต่เขาบอกว่าสอง
สองคือนางอยากได้คนเดียวอันหนึ่ง มาค่ะทุกคนได้เวลาบานอฟฟี่กันแล้ว let's go ทีเดียวถึงถึงถึงท้ายอ่ะเออ โอ้โห โอ้โหไม่โอ้โหข้างหลังเนี่ย <laughs> กล้วยมันแน่นท้องเลย
โง่เป็นไงบ้างโง่
อืม
หอมคาราเมล
เฮ้ยแต่ว่าครีมข้างบนอ่ะคือหอมถูกต้องเบาแล้วก็แบบไม่เลี่ยนแล้วก็แบบ
ไม่ไรผมลุกผมเมื่อย
หอมนม อืม
เฮ้ยแต่อร่อยชอบชอบตรงที่เขาให้กล้วยแบบเป็นลูกเลยอยากซื้อกลับไปกินนะแต่แบบแต่แบบว่าสงสารตัวเองต้องวิ่งวันละสามชั่วโมง
อร่อยเนาะ ไม่ก็เรื่องอันวิ่งมันเป็นของเรื่องอนาคต
คิดแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเฟิร์น
สวนเกษตรฮะ ผมอยากพาคุณมาเดินเล่นไง หลังจากที่กินข้าวมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ที่ตรงนี้ที่ผมค่อนข้างที่จะมาบ่อยแล้ว
ย่อย
คุณมาทำอะไรคะตรงนี้
มากับใครดีกว่า
ใช่มากับใครเขามาแอบแฟนไว้แถวนี้หรือเปล่า
ไม่ เวลาผมแบบว่าว่างๆผมผมจะชอบแวะมาแถวนี้เพราะว่ามันมีน้องสัตว์ไง
อืม
แต่ก่อนมันก็เป็นกรงกวางอะไรเงี้ยเยอะๆหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เหมือนน้องจะน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะนี่ไงน้องกวาง
อ๋อ เฮ้ยเนาะโอ้ยเฮ้ย
นี่น่ารักจังเลย น้องกินอะไรอ่ะพี่อันนี้เหรอ
กวาง
กินหญ้าใช่
นี่หรือเปล่าอันนี้น่ะต้นยาวๆนะ
เอ้า
แต่ก่อนผมก็ชอบมาแล้วก็ลากเพื่อนมา
พี่ว่ายาวไปปะ
แล้วเพื่อนก็จะว่าผมเป็นบ้า
เป็นบ้าคุณแค่ติดชิวเฮ้ยงั้นเขาจะเอา
ชื่ออะไร ฉันฉันไม่
ใช
คุณ
่
คือฉันจะมาสัมภาษณ์หล่อนว่าหล่อนชื่ออะไร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ไอ้ยำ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 
บนพื้นหล่นเพียบเลยหรือว่ามันคนละชนิดกันแล้วมันไม่อร่อย
นางชอบให้ป้อนไง
อันนี้อันนี้สุรชัยใช่ไหม
สุภภพฮะ
สุภภพ
ว่า
เขามีสองขวัญนะบนหัวเห็นปะ
เออแปลว่าดื้อนะเนี่ย
อ๋อนี่คือขวัญ
ดื้อนะเนี่ยสองขวัญน่ะ
ดูดูดูในในยังไม่กินจะกินข้าง
มีสองคน
เฮ้ยกินเลยเลย
นอก
เขาดูคุ้นชินกับคนมากเลยอะทุกคน
ใช่
เฮ้ยชักเยอะสักพักโดนหญ้าคาบาดนิ้ว
นี่นี่นี่
โม
ดูน้อง
อุ้ยทำไมมันรูใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
มันแทะจนแบบ
ตกใจ
อุ้ยเก่งล้างมือ อุ้ยข้างในควายเย่อะมาก
ใช
Hi my friend Hi โอ้
แมนแมน มีเสียงแบบออกมาเลย
มัน
ไม่ไม่ต้องตาถลึงใส่ค่ะเอาดีหนูทรงผมเดียวกับนางเลยนะ
โอ้ย ต้องระวังนะ
เฮ้ย
พี่เฟิร์นระวังนะนางคอยาวนะ
อะ
ระวังจริง
โอ้ดีจ้าไฮไฮ ระวังนิ้วนะระวังนิ้วอุ้ย
โอ้ยเข้าไปเข้าไปเลย
อย่าอย่าเยอะแยะอย่าเยอะแยะ
เอออุ้ย อุ้ย
อ๋อเก็บต่อโอ้ยมันกินมันอยากกินเก่งกินหญ้าเหรอนกอ่ะผมไม่รู้ว่านกกระจอกที่กินหญ้า
อุ้ยกิน เก่งฉลาด นั่นสิคะ
เดี๋ยวตรงนี้คอยดูนะแหว่งหมดเลย หนูนี่แหละ พี่คะก้มหัวหน่อยค่ะหนูกลัว เอาเหรอไปแล้วลูก เกือบเป็นวิกแล้วเมื่อกี้ พี่คิดว่ามันใส่วิกแล้วนะเป็นวิกอะ
ไป ตลาดกัน
ไปตลาดกันต่อใช่ไหม
ผมรู้ว่าคุณอยากกินอะไรที่มีกำลังใจ
เฮ้ย ถูก
สู้สู้
ผมรู้สึกช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีกำลังใจ
เขาให้กำลังใจคุณเยอะแน่นอนบอกเลยว่า
สู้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 ปโนวาจักรปึกจักรวัตตะโกเป้จักรปึกจักรปักตะโกเป้
สู้สู้
ตอนนี้ถึงตลาดกันแล้วค่ะทุกคนเฟิร์นพามาที่ตลาดต้นตาลตลาดเจ้าประจำขอนแก่นที่มัน่มีไฮเอ็นชาที่ยังไม่เปิดในเวลานี้หรอกใช่เราก็ต้องมาดูอะไรอย่างนี้ก่อนเปล่า
ใช ใช่
อ๋อ
ผมรู้ว่าคุณชอบดูอะไรแบบนี้
ถูกถูกถูกผมชอบมาก
แล้วก็จะมีคนอยู่ข้างข้างข้างหลังคุณบอกว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ
กระจุกกระจิก พอแล้วพอแล้วไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ช้อปปิ้งอ๋อถ้าช้อปปิ้งต้องเป็นโซน
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
พี่เฟิร์นมีแบบว่า
แบบว่า
แนะนำไหมร้านในดวงใจเวลามาต้นตาลกินหนึ่งแฟชั่นหนึ่ง
ส่งให้ขนาดนี้แล้วนะ
ถ้ากิน
ก็คือ
ลุง
ลุง ลุงไปทำอะไร
ผมผมต้องเป็นร้านในดวงใจใช่ไหมเรื่อง
เออ
ใช่
กินเนี่ย
คือหนูก็คาดหวังในคำตอบพี่เหมือนกันนะว่าจะตอบเหมือนหนูกับพี่ทิม
ลุ้นลุ้นให้ทายให้ทาย
เฮ้ยนี่ไงร้านที่แบบผมเคยมาซื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยน่ารักอะมีเนย
คุณยังไม่ทายผมเลย
เออเออเอาใหม่เอาใหม่วกกลับนอกทะเลหลายรอบมากกว่าจะกลับมา
อ้าว เออลาบูบูก็น่ารักดี
หน่อยอะ
เออร้านที่คุณชอบอืมอะไรนะเออ
ในดวงใจ
เขาชอบให้กำลังใจ
ดากอนกิวหรือเปล่า
ร้านเดียวกันหรือเปล่า
เออ
เดียวกันค่ะ
ว้าย
สุกี้จินดาปะ
ก็กินได้ก็อร่อยเหมือนกันแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเรากินติดกันมาสามวันแล้วนะคะทุกคน
ใช่ กลัวอะไรแม่ขนาดกะเพราเรายังกินทุกเช้า เราก็ต้องกินจินดาทุกวัน
ก็รู้ก็รู้อนาคตของพรุ่งนี้อยู่ใช่ปะเฮ้ยผมอยากจับอันเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยผมอยากจับตัวนี้มันมีตัวมอลลี่ให้จับไหมไม่มีตัวมอลลี่ให้จับเลยกี่บาทอะ
สิบบาทฮะ
สิบบาทผมเล่นสิบบาทพอนะทุกคนถ้าสมมติผมเล่นยิ่งเยอะตาภาณุก็จะยิ่งเขียวขึ้นเรื่อยๆเว้ยไม่รู้ทำไมอันเดียวพอ
น่าจะโดนขา
ใช่ดูทรงแล้วพี่
แต่ผมไม่ชอบน้องเขียวอ่ะอันนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
หล่อนต้องหาเรื่องกับฉันต้องหมัดแล้วแหละ
ไปเถอะ งอน
ว้าย
นี่ค่ะทุกคนเรามีกิจกรรมมาให้คนดูเล่นด้วยนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครเจอทีมที่ตลาดนะคะแล้วก็มาทักว่ามาจาก ไอ จี Story นะทุกคนไปติดตาม ไอ จี ไว้นะนี่ มันจะมีกิจกรรมให้เล่นเรื่อยๆนะคะถ้าสมมติใครมาทักพร้อมเต้นให้ดูแล้วถูกใจทับทิมนะจะได้รับไปเลยสองอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่
มีทิมมี่เจลลี่แบร์นะทุกคนวันนี้น้องมาด้วยถือก่อนปากไม่แดงพอเติมอีกรอบนึง
ใช่ ได้ อุ๊ย ได้
ทิมมี่เจลลี่แบร์โอ้ก็หาเราไม่เจอหรอกทุกคนหาเจอไม่ได้ง่ายๆนะก็พยายามทำตัวให้ไม่เด่นอะเสื้ออะไรอย่างเงี้ยสี
อุ้ย ไม่ไม่เลย
อะไร
เฮ้ยพี่ทับทิมคะหนูตามมาจาก story หนูตามมาจาก
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะกำลังทาทิมมี่เจลลี่แบร์ค่ะ
เอ้ยมาจาก story ค่ะ
ไม่ถูกใจค่ะไปซะ
อยากได้เหมือนกันเลย
ฉ่ำยัง อืมโอเค วันนี้จะมีใครหาเราเจอไหมนะ
ไม่บอกหรอกว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
แต่ว่าแต่งตัวไม่ค่อยเด่นนะวันนี้ก็น่าจะหายากอยู่ใช่ค่ะ
รองเท้าสีม่วงกางเกงสีเขียวกระเป๋าสีดำขาวไม่เด่นเลย
ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
ใช่บางทีคนเขายังอาจจะยังไม่ได้มาทักอะไรแบบนี้เขาอาจจะยังไม่กล้า
อุ้ยผมอยากกินทางหูลูก
จริงเหรอ
ใช่
ไปดีไหม
สวัสดีค่ะ
ไม้ละเท่าไหร่
ไม้ละไม้ละแท่งค่ะ
ไม้เล็กยี่สิบไม้ใหญ่สี่สิบค่ะเอาไม้เล็กเอาเอาไม้เล็ก <laughs> เอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม
คือหนูก็ไม่รู้นะหนูเห็นแก๊งด้านหลังแบบแบบลุกลี้ลุกลนกำลังเข้ามา
จริงเหรอ
ทำการหนีก่อน หนีก่อน
<laughs> นี่คือเราเน้นเดินหนี
อะไรอ่ะ
เขาหนี
ไม่สบาย
เราเน้นเดินหนีไม่สบาย
กินได้
อยากจะเอาคอออกมาขูดให้
แล้วหวานเคลือบคอหนูบอกเลย
<laughs> มันน่าจะคัน
น่าน่าอีกอีกมาก
เฮ้ยอันนั้นก็น่ากินมากเลยอ่ะ
อันไหนอ่ะ
อันไหนคะ
สีแบบสีมันน่ารักเนี่ย
อันไหนอ่ะ
ถังหูลู่นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อในมือผมอะนะ
ใช่
อ๋อหนูก็ตกใจในถังหูรู้ว่าเห็นแซลมอน
หรือว่าผมแบบใส่แว่นเขาเลยเห็นผมไม่ชัดหรือเปล่า
อุ้ย
ผมต้องถอดแว่น
เดี๋ยวนะ
เขาจะได้เห็นผมชัดๆใช่
อ๋อเออใช่ไม่ติดแว่นแบบนั้นได้หรอ แรงอ่ะคือแรงเกินไม่คุยด้วย
ใส่แว่นถอดแว่น
หนูว่าเขาไม่กล้าเข้ามา
ไม่กล้าหรอ
ใช่หนูเห็นแก๊ง
แต่เราไอ้นี่ตลอดเลยนะเราก็แบบว่าเดินล่อนะเดินแบบเดินล่อใครอยากได้คะใครอยากได้
ใช่เดินล่อ
เฮ้ย
เราถ่ายรูปนะ
อ๋อ ถ่ายได้ค่ะ
ตกใจ
<laughs> อ๋อกับพี่ใช่ไหม
กับพี่ด้วย
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะทุกคนเริ่มหิวแล้วอ่ะเฟิร์นทำไงดี
ผมก็หิวแล้วผมว่ามันต้องไปร้านในดวงใจของพวกเรากันดีกว่าไหม
ได้ถ้างั้นเราไปมัมมัมเราไปมัมมัมไป
เราต้องไปเพิ่มความสุข ชื่ออะไรนะดาดาดาอะไรนะ
ดากอน
บินได้อะบินได้อะกินแล้วบินได้เลยอะกินแล้วพ่นไฟเลยอะ
ดากอนคิวไง
เตรียมพร้อม
มัมมัมหอมมาก
ผมเป็นคนถ่ายรูปเต็มเลยแต่ว่าไม่
แต่ว่าแต่เขาไม่กล้าเข้ามาใช่ปะ
ใช่ไม่แค่เข้ามาก็ได้ตอนเนี้ยเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวมาประชันกับพวกพี่เอง
อ่า
แล้วสวัสดีครับพี่ผมใน TikTok ครับไอ้ผมใน
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ จีครับพี่เออเก่งเอาไปเลย
ทำไมทำไมมันยังไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออเอาไปเลย
ยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกใจเบาเกิน
พี่ให้พี่ให้น้องเลย
ยังไม่ถูกใจเบาเกินนบโปงมัมมัมค่ะทุกคนนี่มาแล้ว คือเตาดำแล้วคือไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากินนานแล้วนะมาถึงดำเลย เพราะเพราะภาณุไม่ใส่มันหมูค่ะ
เพราะลงไม่ทัน คุณได้หม่ำหม่ำอร่อยยัง
ยังเลยยังไม่ได้กินเนื้อสักชิ้นเลยค่ะสุกยัง
อุ้ย ไม่รู้
นี่นะคะทุกคนร้านที่เราชอบมากินกัน
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะมาถึงหนู
เอ้ย
อร่อย
เนื้อเท่าไหร่คะพี่โก้รอบนี้
สั่งแล้วห้าเพิ่มอีก
ไม่กล้าสี่สิบใช่ไหม
ไม่เขาไม่อยู่ไม่เก้าสี่สิบ
พี่กองเหรออ๋อ ไม่มีเพื่อนช่วย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะกินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วไม่มีใครอยู่แล้วอิ่มแล้วอะพุงกลางยังไกด์
ไกด์ไหนอ๋อไกด์
<laughs> เป็นไกด์มาทั้งวันถามไกด์ไหน พุงกลางยัง
กลางแล้วฮะ
หมดนะทุกคนหมดแล้วนี่ วันนี้ก็อิ่มแล้วนะแล้วเราก็ใช้ชีวิตมาจนดึกแล้วค่ะทุกคนนี่
คุณ happy ไหมอย่างนี้เลย
happy วันนี้สนุกมากชอบทุกร้านเลยเค้กก็อร่อยน้องสัตว์ก็น่ารักที่นี่ก็อร่อยคุณ
คนพา
สวย
คนไม่แย่งพี่เล่น <laughs> บอกว่าคนพามาก็สวย
ถ้าครั้งหน้าผมมาใหม่คุณจะมีที่ใหม่แนะนำผมอีกไหม
มีแน่นอนคือวันนี้คือแบบผมแนะนำคุณแบบว่าสไตล์ชีวิตของผมอะแบบชิลๆแบบไม่อะไรมากแบบไปง่ายๆเบาๆอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ อืมก็กำลังดีครั้งหน้าเขาแบบว่าหวาดเสียวแบบ
ใช่ หวาดเสียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แบบขึ้นรถไฟเหาะอย่างนี้เลยอะ
ได้
พูดไปแล้วเรา
คนไทยพูดไปเรื่อยค่ะ
คน
<laughs> แต่ว่าตอนนี้นะคะเราต้องไปกันแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปกับพี่อู๋จุนกันต่อนะคะสำหรับตุ๊กตานะคะใครได้ไปทุกคนก็รอดูอัปเดตนะคะใน TikTok นะคะทุกคนนี่ TikTok นี่ติดตามไว้ด้วยแล้วก็ ไอ จี ค่ะทุกคนฝากติดตาม ไอ จี ไว้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาหลายๆอย่างอ่ะที่แบบว่าพิมจะไปแจกของหรือจะนู่นจะเนี่ยทุกคนใน ไอ จี มันจะเยอะกว่านะคะทุกคนไว้ให้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วอยากไปแบบว่าที่ไหนของจังหวัดไหนอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกมา
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้านะทุกคนจะไปเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจิ้ม
แนะนำได้ บ๊ายบายทิมมิตา